เปย์ลูกค้าอีกแล้วค่ะ วันนี้สต็อกของแถมเข้าหลักแสนจ้ะแม่ ของแถมถูกลิขสิทธิ์ทุกชิ้นมีทั้งหมด 6 สีลูกค้าเลือกเองได้เลย มาแกะดูไปพร้อมพี่ไข่หวานเลยค่ะ ว่ามีอะไรกันบ้าง
สีชมพู
เกือบชมพูมา
คุโรมิ ใครถูกหวย
ชมพูชมพูชมพู
ชมพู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 
ฟ้า
อุ้ยฟ้า ฉันถูกหวยครั้งวันนี้มา
เลขอะไรมาบอกมาดิ
91 เหลืองยังไม่ออกเลย อุ้ยน่ารัก น่ารักอ่ะดูดิ มีคุมาคือใจ ม่วงนี่ไงน่ารักไหม นี่ไงกระเป๋าตังค์ น่ารัก พี่ไข่หวานก็ไปสรรหามาให้แล้วนะคะ เรียบร้อยข้างในสีด้วย มาดู ซินนามอนล้วนกรีดกรีด ครบเลยกระเป๋าไม้บรรทัดดินสอยางลบไม้บรรทัด นี่ว้ายมีคิตตี้มาด้วยน่ารัก น่ารักมากมากๆทุกคน โดนกับดักของแถมนะคะ ออกไม่ได้ล่าสุด
ทุกคนชอบของแถมสีไหนกันคะ คอมเมนต์บอกพี่ไข่หวานหน่อยนะ ผ่อนง่ายได้เครื่องไวไม่ใช้บัตรเครดิต Salmon Phone